จังหวัดบึงกาฬจัดโครงการพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ มอบหมาย นายเฉลิมเกียรติแผนกิจเจริญ พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬ กิจกรรมรวมน้ำใจ รวมสร้างความมั่นคง ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ พี แมป จังหวัดบึงกาฬ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายสมชายหริกุลสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนกล่าวรายงานและมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด แขกผู้มีเกียรติ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอ และครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน กิจกรรมในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย การมอบวัสดุสาธิตในการประกอบอาชีพเลี้ยงไก่พันไข่ ให้แก่ตัวแทนครัวเรือนเป้าหมาย กิจกรรมสาธิตอาชีพทางเลือก จำนวน ห้า กิจกรรม ได้แก่ การทำขนมทองม้วน การทำข้าวปั้นซูชิ การทำไข่เค็ม การทำปุ๋ยจากก้อนเชื้อเห็ดเก่า และการเพาะพันธุ์พืชผักสวนครัว กิจกรรมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย บรรยายให้ความรู้การจัดทำแผนพัฒนาชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้ครัวเรือนจัดทำแผนพัฒนาชีวิตตามหลักสี่ทอบรรยายให้ความรู้เรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน โดยพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่พันไข่ แบบลดต้นทุนหัวอาหาร และการป้องกันโรคในสัตว์ โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬ ทั้งนี้ได้มีการจัดนิทรรศการแสดงความสำเร็จของครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นพลังความคิดให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายตามโครงการ จากพี่สู่น้อง โครงการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดบึงกาฬ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้ครัวเรือนยากจนประเภทพัฒนาได้ ให้มีความรู้ ทักษะ และการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจน ให้มีอาชีพ และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สนองต่อนโยบายรัฐบาล ที่ให้ความสำคัญการพัฒนาคนทุกช่วงวัย การสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม และลดความเหลื่อมล้ำ โดยใช้ข้อมูล ที พี แมป เป็นเครื่องมือหลักในการดำเนินงาน เพื่อให้ประชาชนสามารถอยู่รอด พอเพียง และยั่งยืน นำไปสู่วิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ ที่กำหนดให้ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ รายงาน
อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี